ซดกินเน้นแมงจีนูนใส่อัน อ่อมบอนแมงจีนูนใส่ข่า สารพัดผัก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชวนกินข้าวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ เด้อค่ะ เป็นอ่อมบอนใส่อันแมงจีนูน แล้วก็ใส่พวกผักต่างๆ ค่ะ แมงจีนูน แมงจีนูนมีแต่โตไข่ๆ เด้อค่ะ เบิ่ง แต่ว่ามันแบบว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าไข่ อร่อยมาก อันนี้เป็นผัดลูกชิ้น แล้วก็ข้าวสวย ซดกินเน้นแมงจีนูนใส่อัน อ่อมบอนแมงจีนูนใส่ข่า สารพัดผัก อร่อยมาก เป็นเมนูบ้านๆ เรา แซ่บค่ะ เพิ่นไข่เนี่ย ไข่แบบหลายๆ มันจะมัน มันจะมันๆ ค่ะ แซ่บ กินนำกันค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ นี่แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ